ตอนนี้ก็ท่อมันสูงครับ ก็จะต้องทำการ เลาะส่วนตรงกลางของท่อออก งานเข้าแล้วครับ ขุดไปขุดมาครับ เจอสูงกว่าระดับเล็กน้อยครับ ตรงปากท่อตรงนี้ ตรงนู้นจะต่ำกว่า ซึ่งน้ำจะไหลจากนู่นนะครับ มานี่ แต่ครั้งนี้สูง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong ครับ วันนี้ครับเราเอาท่อมาลงครับ วิ่งมาไกลมากเลยครับ วิ่งมาจากนู่นครับ นี่แหละ วิ่งมาจากนี่แหละ แต่ก็เอามาลง ตรงนี้แหละครับ ต่อหน้าร้านตัวเองครับ
Okay.
ก็จะเอาท่อ40ครับ เอามาลง เพราะว่าตัวเก่ามันมีอยู่แล้ว ก็นี่แหละครับผม ก็จะใส่มาเรื่อยๆครับ เราก็ต้องขุดร่องไว้ก่อนนะครับผม เทคนิคการใส่ท่อนะครับ เราต้องขุดร่องเตรียมไว้ก่อน เราก็ค่อยแปลงเอาที่หลังครับ ตอนนี้เอามา บนรถนะครับ ประมาณ8ท่อครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ดูก่อนครับ มันจะสุดแค่ไหน เดี๋ยวให้เสน่ห์เป็นคน ขับรถ ตั้งขาเคน ปอปลาด้วยเนี่ย ปอปลาปอปลาหาปอปลามาเกาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาปอปลาก่อนนะครับ
A few minutes later.
ท่อแรกลงไปแล้วครับ ก็ดูระดับครับ ดูระดับก่อน อย่าให้มันสูงกว่าระดับเก่า แล้วก็อย่าให้มันต่ำกว่าระดับเก่าครับ ห่างกันไม่เป็นไรครับ เราเข้ามาเอา ปูนฉาบโป๊ะเอาครับ ขอแค่มันได้ระดับโอเค ลงท่อต่อไปก่อน
A few minutes later.
ตอนนี้ก็ท่อมันสูงครับ ก็จะต้องทำการ เลาะส่วนตรงกลางของท่อออก ก็ให้มันได้แนวระดับครับ อย่าให้มันสูง อย่าให้มันต่ำ ท่อต่อไปมันจะใส่เข้าไปยาก ก็ให้มันพอดีครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหาครับเจอตอ รากมะม่วงครับ อุปสรรคครับเวลาวางท่อถ้าเจอตอแบบนี้นะต้อง สับให้มันแตกออกนะฮะ ไม่งั้นวางท่อไม่ได้ ถ้าวางไม่ได้ก็ต้องเบี่ยงครับ จัดท่อใหม่
A few minutes later.
ตอนนี้ก็วางไปแล้วครับ6ท่อเหลืออยู่ข้างบนอีก2เพราะว่าเอามาก่อน8ได้เท่าไหร่ก็ ค่อยว่ากันครับ เราจะใส่ไปจน สุดนี่ครับต้นไม้นี่ เพราะว่าหลัก เขตแดนเราอยู่นี่ครับ ก็ประมาณสุดประมาณต้นไม้นี่ครับ ตัวนี้เสียนี่ทั้งขุดทั้งหอบครับ ท่อที่ใส่ครับดูลักษณะครับก็จะต่อกันก็จะติด มันก็จะชิดกันบ้างไม่ชิดกันบ้างเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ พื้นที่ครับพื้นข้างล่างครับถ้าพื้นมันสูงมันก็จะไม่ติดกัน นะครับนี่ก็เอาระดับครับเอาระดับก่อน ความชิดเราโป๊ได้เรายาปูนได้ครับ โอเคครับลงต่อ
A few minutes later.
ครับตอนนี้ก็ เหลือท่อสุดท้ายครับ เหลือท่อสุดท้ายก็จะใส่มันก็จะเป็น8ท่อพอดี ก็มาดูกันครับใส่ท่อสุดท้ายแล้ว มันจะเหลือกี่ท่อครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะเอามาใส่อีกนะครับ
A few minutes later.
งานเข้าแล้วครับ ขุดไปขุดมาครับเจอตอครับไม่ใช่ตอไม้นะครับตอเสาครับ ตอเสาที่ เนี่ยมันคู่กับหลังนี้แหละครับเป็นแต่ก่อนเป็นกระท่อมครับ เทปูนอย่างหนาเลยครับ ก็คงจะต้องทำการทุบออกครับ ไม่งั้นเราวางท่อไม่ได้ครับ
2,000 years later.
ก็ทุบไปทุบมาครับมัน จมลงไปในดินครับก็เลยทุบให้มันจมลงไปเลย แล้วก็จะ ทำการถมนะครับ เนี่ยเห็นไหมถมกบลงไปครับมันได้ระดับมาแล้ว นะครับมาดูลักษณะท่อมันก็จะไม่ตรงเล็กๆน้อยๆครับเราก็ดัดเอาครับ ใช้ด้ามเสียมหรืออะไรครับดัดเข้าไปเอา มันก็จะตรงของมันเองครับ เดี๋ยวผมจะดัดให้ดู เดี๋ยววางท่อนี้เสร็จก่อนครับเดี๋ยวผมจะดัดให้ดูนะครับ
A few minutes later.
ก็วางเสร็จแล้วครับ8ท่อ ก็ยังขาดอีกประมาณ2ท่อครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่วันหลังครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการดัดท่อให้ดูนะครับดัดให้มันตรงเพราะว่ามันยังคดอยู่ตรงนี้ครับ ท่อนี้ก็คด ท่อนั้นก็คด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับผมเพื่อความสวยงามเฉยๆ เพราะว่าน้ำมันไม่อยู่หรอกครับโค้งขนาดไหนมันก็ไปครับน้ำ
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
A few minutes later.
ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า สูงกว่าระดับเล็กน้อยครับ ตรงปากท่อตรงนี้ ตรงนู้นจะต่ำกว่า ซึ่งน้ำจะไหลจากนู่นนะครับ มานี่ แต่ครั้งนี้สูง ไม่เป็นไรครับ น้ำมันไหลเหมือนกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ภารกิจของเราก็คือใส่ท่อหน้าร้านครับ ก็ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BAT Siripong นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปครับ คอมเมนต์ได้นะครับผม สอบถามได้ จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ การรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ